เห็นเธออุ้มลูกหมูตัวน้อย อุ้มอุ้มแล้วใจมันสั่น ฉันนี่คนทั้งคนยังไม่เคยได้จับมือกัน แต่เจ้าหมูกี่น้อยสีชมพูเธอกอดทุกวัน ฉันเลยอิจฉาจนอยากแปลงร่างเป็นมัน อยากเกิดเป็นหมูกี่น้อย อยู่ในอ้อมแขนของเธอ ตอนนอนก็อยู่ด้วยเสมอไม่เคยถูกมันเลยนะเออ จะไม่บ่นไม่งอแงไม่ขอกินชาไข่มุก แค่ให้เธอกอดแน่นแน่นๆก็สุขแบบหมูหมูหมู แบบหมูหมู หมู เธอโพสต์ลงไอจีว่าหมูกี้คือลูกชาย โอ้ยหัวใจคนแอบรักมันเจ็บแบบไม่เข้าใจ ก็ฉันอยากเป็นมากกว่านี้นะได้ไหม ไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้ ขอเป็นหมูกี้ได้ไหมเธอ อยากเกิดเป็นหมูกี้น้อยอยู่ในห้องพาให้บอนเธอเหงาฉันจะอยู่ใกล้ๆเป็นหมูน้อยที่ไม่พูดมากก็รักเธอสุดใจ แม้จะกลมจะอ่อนไปนิด ก็ขอแค่ได้อยู่ในหัวใจ Yeah มุกกี้ไม่ต้องกินข้าวแต่อยู่บนเตียงเธอได้ตลอดเช้าเธอกอดมันแน่นจนฉันอิจฉาและอยากเป็นหมูขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวละจ้า อยากเกิดเป็นหมูกี่น้อยอยู่ในโลกของเธอ